สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot ที เอช อีกแล้วนะฮะ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงอายุการใช้งานของยางนิดนึงนะครับผม พอดีผมเพิ่งยิง ทดสอบยางตัวนี้ไปนะฮะสองร้อยลูก ก็ยังไม่ขาดนะ ปกติดี นะครับผม จะไม่มีรอยขาดรอยฉีกใดๆสองร้อยลูก ยางเส้นนี้ก็เป็นยางตัดพิเศษตามสเปคท่ายิงนะฮะ เป็น ยางสำหรับท่ายิงในท่าทาบแก้ม ท่าทาบแก้มก็คือประมาณนี้ ยืดความยืดของยางมันยืดอยู่ประมาณนี้ ยืดได้ เท่านี้ มันจะสุดกำลังของยางพอดี มันเป็นสเปค ตัดตามท่ายิงอ่ะนะครับผม ก็จะมีสามท่าหลักๆนะครับ ก็จะมีทาบแก้ม ยิงหลังหู แล้วก็ butterfly นะครับผม คลิปนี้จะมาพูดถึง ยางพวกนี้นะครับ มันจะมีอายุการใช้งานนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะมา test สองร้อยลูกแล้วมันยังไม่ขาดอะไรเงี้ย ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับกำลังผู้ยิงด้วย ถ้าใครกำลังมากๆ ยืดยางแบบ แรงๆอ่ะนะครับ ยืดยางแบบ ถึงแม้ว่าเส้นนี้สมมุตินะ ถึงแม้ว่าเส้นนี้มันจะยืดได้แค่นี้ แต่ว่าบางคนเนี่ย กำลังตัวเองมีเยอะไง กำลังของการยืดอ่ะ ของผู้เล่นมีเยอะ เขาอาจจะแบบยืดได้อีกนิดนึง ซึ่งมันแบบอาจจะสุดกำลังของยางไปแล้ว แล้วมันเลยขีดขีดนั้นไปแล้วอ่ะ อ่าสมมติมันมันสมมตินะยกตัวอย่าง ผมยืดได้ อันนี้อันนี้ยางตัวนี้สมมตินะ ว่ามันยืดได้แค่นี้สุดกำลังของยางละ แต่บางคนคืออาจจะยืดได้อีกอ่ะ เข้าใจไหมครับ ซึ่งมันเลยขีด ขีดจำกัดของยางไปแล้ว เอาง่ายๆมันเลยขีดจำกัดของยางไปแล้ว อันนี้ก็อาจจะทำให้อายุการใช้งานของยางนั้นสั้นสั้นลงนะนะครับ บอกก่อนนะครับผม คือ ไม่ใช่ว่า ยางทุกเส้น อายุการใช้งานจะเท่ากันนะ บางทีมันอาจจะมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวก็คือ อย่างเช่น เวลาเรายิงไปเนี่ย เวลาเรายิงไปเนี่ยนะครับ ยางเนี่ยมาสะบัดปื๊ดนะให้ดูนะ สมมติเราง้างอยู่อย่างนี้นะ ง้างอยู่อย่างนี้ โอ้ลมแรง เราง้างปุ๊บเราปล่อยยางใช่ป่ะปุ๊บแล้วยางมาสะบัดปั๊บไปโดนง่ามไปโดนอะไรเงี้ยทำให้ยางมีรอยฉีกรอยขาดมีรอยเล็กๆน้อยๆเวลาเรายิงไปเรื่อยๆไอ้รอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะเกิดเป็นรอยใหญ่ๆมันเริ่มลามมันเริ่มฉีก มันจะทำให้ยางให้ขาดลงนะครับ มันก็จะทำให้ยางขาดในที่สุด เพราะฉะนั้นคือยางในแต่ละเส้นอะอายุการใช้งานมันจะไม่เท่ากันหรอกผมว่านะครับผมคือมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่ความแข็งแรงของยางอย่างเดียวนะครับผม คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละมันขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกด้วยไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ยางอย่างเช่นผมมายิงทดสอบสองร้อยลูกมันยังไม่ขาดแต่ว่าบางคนเอาไปเล่นแล้วยังไม่ถึงสองร้อยลูกเลยมันขาดอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับกำลังผู้ยิงกำลังปัจจัยภายนอกด้วยนะครับผมอย่างบางคนแบบ มีกำลังเยอะๆสามารถยืดได้ได้แรงอะไรเงี้ยได้เยอะได้ได้ได้มากอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้อายุการใช้งานของยางนั้นสั้นลงด้วยนะครับเพราะนั้นคือก็ไม่แน่เสมอไปนะครับผมยางในแต่ละเส้นอายุการใช้งานมันจะไม่เท่ากันนะครับผมเพราะฉะนั้นคือควรระมัดระวังนะครับ วิธีการ สังเกตนะครับเวลายิงไปสักพักหนึ่งเนี่ยคุณก็ยืดแบบนี้ฮะ นี่ยืดแบบนี้ดูฮะดูรอยขาดดูรอยฉีกดูสังเกตเอาไว้ว่าเออมันมีรอยขาดรอยฉีกไหมถ้ามีรอยขาดรอยฉีกก็ควรระวังนะครับควรระวังเอาไว้ถ้ามีเล็กๆน้อยๆก็ ยิงต่อได้สัก นิดๆหน่อยๆนะฮะถ้ามียางเปลี่ยนก็ควรเปลี่ยนเลยนะครับผมแต่ถ้ามันมีรอยขาดเยอะๆรอยฉีกมากๆก็ควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะครับผมอย่าทนใช้นะครับผมเพราะว่ามันมันมันจะเกิดอันตรายต่อร่างกายคุณได้นะครับผมเวลาเรายิงไปมันจะเล่นไม่สนุกละ มันดีดเข้าหน้าเข้ามัน ทำอันตรายต่อร่างกายเราแล้วมันจะเริ่มไม่สนุกแล้วฮะยางพวกนี้หรือว่า หนังสติ๊กพวกนี้มันจะเริ่มไม่สนุกละมันจะยิงไม่สนุกละนะครับพอเราเจ็บตัวขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มไม่สนุกละเพราะนั้นคือก็ต้องระมัดระวังตัวเองเอาไว้นะครับผมก็ มันมันดูเอาไว้เวลายิงไปสัก ยี่สิบสามสิบลูกก็มายืดยางดูนะครับผม ยืดยางดูว่า มันมีรอยขาดไหมรอยฉีกไหมอะไรเงี้ยตรงง่ามมีรอยฉีกไหมฝั่งนี้มีรอยฉีกไหมอะไรเงี้ยลองยืดดูนะครับผมก็โอเคครับมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับผมมาบอกด้วยนะครับเพื่อมีคน ดูคลิปที่ผมยิงทดสอบไปสองร้อยลูก ในแต่ละยางไปนะครับผม อาจจะมองว่าเฮ้ยยางมันยิงได้สองร้อยลูกเลยอะไรเงี้ยคือ เขาเรียกว่าอะไรมันแล้วแต่ยางด้วยนะครับผมมันแล้วแต่ยางของคุณกับของผมมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมของที่คุณใช้อยู่กับของที่ผมใช้อยู่มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับคือยางในแต่ละเส้นมันจะมีอายุการใช้งานต่างกันมันขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกด้วยขึ้นอยู่กับกำลังของผู้ยิงด้วยนะฮะถ้ามีกำลังที่เยอะสามารถยืดยางที่มันเลย limit ของยางไปแล้วเลยความสามารถการยืดของยางไปแล้วมันก็อาจจะทำให้ยางนั้นมีอายุการใช้งานที่สั้นลงนะครับผมหรือปัจจัยภายนอกนะครับผมอย่างเช่นง่ามหนังสติ๊กมีความคมมีเหลี่ยมเยอะเวลาเราดีดยางไปเนี่ยยางมันตีกลับใส่ง่ามเนี่ยนะฮะมันก็จะไปขูดกับไอ้พวกเหลี่ยมคมทำให้เกิดรอยฉีกรอยขาดได้อันนั้นก็เกี่ยวกันนะครับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกันนะครับผมเพราะฉะนั้นคือควรระวังเอาไว้ดีกว่านะครับผมควรระวังเอาไว้ดีกว่านะฮะไม่ให้มันขาดใส่หน้าจะดีที่สุดนะครับผม โอเคฮะ ก็มาบอกกันเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ โอเคฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ โอ้โหลูกฝังไปละ เดี๋ยว ก็โอเคเนาะนะฮะ น่าจะได้ความรู้กันไปหรือว่าน่าจะได้ข้อควรระวังกันไปนะครับผม ยังไงก็อันตรายอยู่นะหนังสติ๊กพวกนี้นะครับผม ก็เล่นอย่างระมัดระวังแล้วกันเนาะ เล่นอย่างระมัดระวังนะครับผม โอเคครับผม ไปแล้วฮะ ฝากไว้ด้วยเนาะ โอเคครับผม